พี่แน็กทำอะไรคะ
ทำอะไรเหรอ
เมื่อกี้เมย์ไม่ได้นอนนะ ไม่รู้ค่ะ พี่แน็กทำอะไรเมย์ใช่ไหม
แกล้งหลับ แสดงว่า เพื่ออู้การติวใช่ไหม
เมย์แค่พักสายตาเฉยๆอะ ไม่ได้นอนสักหน่อย
แล้ว สรุปว่าพี่ทำอะไรอ่ะ
ถือว่าหายกันนะคะ
หายกันอะไร
นี่พี่แน็กแกล้งเมย์เหรอ พี่แน็กก็รู้นี่ว่าเมย์ชอบพี่อ่ะ
นี่แน่ ตั้งใจเรียนไปเลยอย่าเพิ่งมาคิดเรื่องนี้ แล้วเนี่ยพี่เตรียมบททดสอบให้แล้วนะแล้วพี่ค่อยมาตรวจวันพรุ่งนี้ อย่าโกงล่ะ พี่ไปก่อน
เดี๋ยวนั่งลงก่อน เราคบกันไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อย่างแรกเลยนะ เมยยังเรียนอยู่ แล้วพี่ก็เป็นอาจารย์ อย่างที่สอง เมยเป็นน้องสาวของพี่ชบา ซึ่งพี่ชบาเนี่ยคือคนที่มีพระคุณกับพี่ พี่ไม่อยากทำให้พี่ชบาต้องเสียใจ ตั้งใจเรียนได้แล้วเข้าใจไหม และหยุดคิดเรื่องนี้สักที
อ้าวแน็กจะกลับแล้วเหรอ
ครับพอดีว่าสอนเสร็จแล้วนะครับ ว่าแต่ผมต้องขอบคุณพี่ชบามากๆเลยนะครับ ที่ไว้ใจผม ให้มาสอนเมยอะครับ
ขอบคุณอะไรกันล่ะ ก็แน็กเป็นคนดีนี่ แน็กก็เป็นคนที่พี่ไว้ใจที่สุดแล้ว ปกติพี่ไม่ยอมให้ผู้ชายที่ไหนเข้าใกล้เมยขนาดนี้หรอกนะ
ครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เป็นไงเรา ทำได้บ้างไหมเนี่ย เข้าใจไหมเนี่ยที่คุณแน็กเขาสอนเนี่ยฮะ โอ้
ไงคนสวย กลับไงอะกลับกับเราป่ะ
เมย์จะไปส่งเหรอ
ใช่ไปไหมล่ะ
อืม
อ่ะ
นี่ กลับบ้าน
วันนี้เมย์ยังไม่อยากกลับค่ะ เมย์จะไปเที่ยวกับเพื่อน
แต่วันนี้มีติวนะ
ก็วันนี้เมย์เบื่อ เมย์ยังไม่อยากติวอะค่ะ จะไปเที่ยวกับเพื่อน ไม่ต้องสนใจนะ
ยังไงวันนี้เมย์ก็ต้องไปติว ถ้าจะไปเที่ยวก็ไปวันอื่น ถ้านักศึกษาไม่อยากติดเอฟวิชาอาจารย์ ก็กลับบ้านไปซะ
ครับ
พี่แน็กปล่อยนะทำไมใช้อำนาจในทางที่ผิดแบบนี้ฮะ ปล่อยนะ ปล่อย ไหนพี่แน็กไม่ได้รู้สึกอะไรกับเมย์ไง พี่แน็กทำแบบนี้ทำไม
พี่ทำอะไร ก็ในเมื่อเมย ใจแตกอยากจะไปเที่ยวกับผู้ชายเองเนี่ย
พี่แน็ก ไม่มีสิทธิ์มาว่าเมย์แบบนี้นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมย
ปล่อยนะคะ
พี่ขอโทษ
ปล่อย ที่พี่แน็กไม่ปล่อย พี่แน็กคิดอะไรกับเมย์ใช่ไหม ถ้าพี่ไม่ได้คิดอ่ะ พี่ก็ปล่อยอยู่นี้เลยนะ ปล่อย
แน็กเมย ทำอะไรอ่ะ
พี่ชบา คือว่า ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่การมัน
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น พี่เห็นหมดแล้ว แน็กกลับไปเลย แล้วต่อจากวันนี้ไปไม่ต้องมาติวอะไรให้เมยอีกแล้ว พี่ผิดหวังในตัวแน็กมากเลยนะ ทั้งๆที่พี่ไว้ใจแน็กทำไมถึงทำกับน้องสาวพี่แบบนี้
พี่ชบา มันเป็นความผิดของเมย์เองอะ เมย์เป็นคนจูบพี่แน็กเองค่ะ พี่แน็กเขาไม่ได้ทำอะไรเมย์นะ
เมย ทำไมแกถึงได้ใจแตกแบบนี้คะ ถ้าแกทำตัวเหลวแหลกแบบนี้ ต่อจากวันนี้ไป พี่จะเป็นคนไปรับไปส่งแกที่มหาลัยเอง แล้วแกก็จะไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนทั้งนั้น ฉันจะให้แกนั่งอ่านหนังสืออยู่ในบ้านนี่แหละ ไม่ต้องเห็นเดือนเห็นตะวันเลย
พี่ชบาต้องการแบบนี้ใช่ไหมคะ ได้
เมย เมยกลับมาคุยกับพี่รู้เรื่องก่อนนะเมยเมย เมย ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลยนะ เอาขนมไปกินรองท้องกันไป เดี๋ยวก็เป็นโรคกระเพาะหรอก
ไม่กินค่ะ
เมย อย่ามาทำตัวประชดพี่แบบนี้นะ ที่พี่ทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าเป็นห่วงเมยนะ ฉันก็ทำเพื่อแกทั้งนั้นน่ะ
หนูขอขึ้นไปอ่านหนังสือข้างบนนะคะ ที่นี่ไม่มีสมาธิ พี่แน็ก
เมยปะกลับบ้าน เป็นอะไรอะเมย ร้องไห้ทำไม
พี่ชบาคะ หนูขอโทษนะคะ ที่ผ่านมา หนูดื้อกับพี่ หนูเถียงพี่ตลอดเลยอะ แต่ต่อไปเนี้ย หนูจะเชื่อฟังคำของพี่ จะรักแค่พี่คนเดียว ตอนนี้หนูรู้แล้วค่ะ ว่ามีแค่พี่ที่รักและเป็นห่วงหนูอะ
ก็เหมือนเป็นน้องสาวพี่นี่ พี่ก็รักและเป็นห่วงเมย ที่ผ่านมาพี่ไม่เคยโกรธเมยเลยนะ กลับมาเป็นเด็กดีของพี่นะเมยนะ พี่ดีใจมากเลยนะ ที่เมยน้องสาวพี่เนี่ยเรียนจบสักทีแถมยังได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยอ่ะ
ก็น้องสาวของพี่ชบาเนี่ยเป็นคนเก่งไงคะ แล้ว มีของขวัญวันเรียนจบอะไรให้หนูคะ หนูอุตส่าห์ตั้งใจเรียนมากเลยนะ รถหรือว่าบ้าน หรือว่า อะไรอะ
รีบทวงเลยนะเราเนี่ย ของขวัญที่พี่ใช้แกเนี่ยรับรองเลยว่าแกชอบแน่นอนถูกใจแก 100% เดี๋ยวพาไปดู ค่อยเดิน
อะไรเนี่ยทำไมต้องปิดตา
เออมันเป็นเซอร์ไพรส์ไง ค่อยเดินค่อยๆเดิน
รถเหรอ
นะ ไปลองเปิดรถแล้วก็ลองนั่งดูสิว่านั่งสบายไหมอะ
พี่แม็ก
ยินดีด้วยนะเมย ที่เรียนจบ
พี่ชบาคะ นี่ เป็นของขวัญที่พี่ให้หนูเหรอ มันหมายความว่ายังไงอะ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
แน็กต้องเข้าใจพี่นะ พี่อยากให้เมยตั้งใจเรียนพี่ไม่อยากให้ใครหรืออะไรมาทำให้เมยไขว้เขว พี่อยากให้เมยโฟกัสแค่เรื่องเรียนเท่านั้น แน็กเข้าใจพี่ใช่ไหม
ครับ ผมเข้าใจครับ ผมต้องขอโทษพี่ชบาด้วยนะครับ ต่อจากนี้ ผมจะไม่มาให้เมยเห็นหน้าอีกครับ
แน็กชอบเมยหรือเปล่า พี่ถามว่าแน็กชอบเมยไหม
ครับ ผมชอบเมยครับ ผมคิดว่า แค่ผมห้ามใจ ไม่ให้เกินเลย แค่นั้นมันก็น่าจะพอ ผมไม่คิดเหมือนกันครับ ว่าเหตุการณ์แบบวันนี้มันจะเกิดขึ้นนะ ผมต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ
งั้นถ้าแน็กชอบเมยจริงๆรอให้เมยเรียนจบก่อนได้ไหม ช่วงนี้ก็อยู่ให้ห่างจากเมยซะ แล้วถ้าถึงเวลานั้นสองคนยังชอบกันอยู่ ก็ค่อยว่ากัน โอเคไหม
โอเคครับพี่ชบา
อืม ชิดๆหน่อยให้มันเนียนๆ
เอาครูนักศึกษามาทำอะไรเนี่ย กูอาย
เอาหน้าไม่มีใครจำได้หรอก
โอ้โหท่านนักศึกษาเห็นทำไงเนี่ย เขาร้องไห้แล้วน่ะ
พี่เขาต้องการแบบเนี้ย เขาขอร้องกู กูก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นหน่อยดิวะ
ก็ระยะทางพิสูจน์แรงม้า กาลเวลาพิสูจน์รักแท้ไงจ๊ะน้องสาวพี่
แบบนี้หนูก็ร้องไห้ฟรีมาหลายปีอะดิ พี่นะคะ อธิบายมาเลยนะ ทำไมพี่ถึงแกล้งความผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าเมยแบบนั้นคะ
ก็ตอนนั้นเมยไม่ยอมคุยกับพี่ชบาเลย พี่ชบาก็เลยโทรมาขอให้พี่ช่วย พี่ก็เลยต้องแกล้งหักอกเมย เพื่อที่จะทำให้น้องสาวของพี่ชบาเนี่ย กลับไปซบอกพี่สาวเขาเหมือนเดิมยังไงล่ะ
ทำไมร้ายขนาดนี้คะพี่
ก็ตอนนั้นน้องสาวพี่ยังเด็กนี่นา ตอนนี้น้องสาวพี่เรียนจบละ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องขัดขวางความรักของแกสองคนละ ยังไงพี่ก็ขอให้เมยเนี่ยมีความสุขกับของขวัญที่พี่ให้แล้วกันนะ เต็มที่เลยนะจ๊ะ โตละ ไม่ขัดขวางละความรักแกเนี่ย ไปละ
จะต้องขอโทษเมยแล้วกันนะ ที่ทำให้เมยต้องเสียใจอ่ะ พี่ก็เสียใจไม่ต่างจากเมยหรอก รู้ไหม ว่าพี่คิดถึงเมยตลอดเลยนะ
เหมยไม่เชื่อหรอก ทำอะไรคะ
พี่รอเมยมานานมากแล้วนะ วันนี้พี่จะไม่รออีกแล้วนะ แต่งงานกับพี่นะ